สวัสดีครับพี่น้อง แฟนครับผู้ติดตามช่องหากินกับมันเฮ็ดอาหารกะแซ่บมื้อนี้ครับผมสิมานำเสนอเมนู ลาบนกกระทาอ่าลาบนกกระทาใส่หยังครับ ใส่มะม่วงนะครับผม วัตถุดิบหลักของเราก็คือนกกระทานะครับ เฮาก็ไปย่างนะครับ ย่างให้มันแห้งนี่ครับผมอันนี้เพื่อเป็นการว่าเสียเวลาผมก็มาฟักแล้วก็มาตำให้พี่น้อง พร้อมปรุงเลยครับผม มาครับผมนี่เครื่องปรุงของเฮา มื้อนี้เครื่องปรุงของเฮาก็คือมะม่วงดิบนะครับ ปลาร้าต้มสุกนะครับ ข้าวคั่วนะครับ พริกป่น อ่าแป้งนัว อ่าหอมแดง แล้วก็ผัก ซี่หอมผักหอม นะครับเนาะแล้วก็ผักแขวเลียหั่นร่วมนะครับ เครื่องเคียงของเฮาก็มีโอ้สารพัดผักมายกมาทั้งสวนนะครับ อันนี้คือผัก หูเสืออ่า ผักอ่าอีเลิศหรือผักชะพูใบชะพูนะครับ อันนี้ก็เป็นผักแขวเลื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นหอม นี่ครับที่เด็ดครับยอด มะกอก ยอดมะกอกครับผม นี่ก็ผักไส้ครับ อ่าแล้วก็หอมแดง มะเขือคืนครับพี่น้อง แล้วก็พริกแห้งครับเพื่อความเผ็ด ผักกาดห่อ ครับผมนี่แหละครับคือผัก กินกับ อ่าลาบนกกระทาเฮามื้อนี้ มาครับพี่น้องผมสิพามาเฮ็ด ผมตำมาเรียบร้อยฟักมาเรียบร้อยแล้วเด้อเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาให้พี่ให้น้องได้อ่า ชม นะครับมาครับ อันดับแรก เฮาใส่บักม่วงเด้อพี่น้องเด้อบักม่วงที่เฮา หั่นไว้นะครับฝานไว้นี่ละ เฮาก็ใส่อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเฮาเฮาก็กะเบิ่งก่อน เฮาก็ตำร่วมกันกับ นกกระทาที่เฮาปิ้งแฮมๆปิ้งแฮมๆแล้วเฮาก็ มาตำให้กระดูกมันป่นเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องในบ่เอาครับ พอดีไปย่างตลาดเลยไปพ้อนกกระทา บ้าสิมาลาบสู่พี่สู่น้อง กินก่อนนะสนุก เอาละ จักหน่อยพี่น้อง เอา กินนกอื่นมันนั่น ผิดกฎหมายครับ กินนกกระทานกเลี้ยงนี่แหละครับมันยังบ่ผิดกฎหมายเนาะพี่น้องเนาะ พอตำปึ๊บ พอให้บักม่วงมันแตกครับ แต่ว่าก็อย่าตำแหลกหลายให้บักม่วงมัน ออกรสชาติ นะครับ ให้มันแตกแหน่จักหน่อย โอเค หลังจากนั้นมาครับมาปรุงนำกันบัดนี้พี่น้องมา อันดับแรกครับ ขาดบ่ได้เลยครับผม แป้งนัวอย่าใส่หลายเด้อ มันถึงหัวล้าน ข้าวคั่วนะครับ อ่าสักประมาณ ครึ่งทัพพี พริกป่นคือเก่าล่ะครับมักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อย ครับผมมักเผ็ดแหน่จักหน่อย นะครับเนาะ ไปเลย ต่อไปก็ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเราต้มสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผสมอ่าน้ำเปล่าแหน่จักหน่อย นี่ ส่ำนี้แหละครับขั้นตอน แล้วก็ตำเลยครับ หอมบ่พี่น้อง ขอโทษขอโทษ สูตรนี้นี่ รับรองเลยครับ แซ่บ อย่าไปหากินแนวเพิ่น สัตว์สงวนเด้อครับกินนกกระทานี่ครับ เพิ่นจั่งบ่สัตว์สงวน ตามด้วยหอมแดง นี่ หอมแดงแล้วก็หอมรวมนะครับ แล้วก็หอมผักหอมหอมบัวซี่หอมนะครับที่เราซอยไว้ครับพี่น้อง เทียหนึ่ง เฮ้ยเสียงโคกไหม กล้องกังวาน เรียบร้อยครับ บาดนี้สิซิมได้บาดนี้พี่น้อง หืม หืม ของแท้ของแท้ ที่เป็น หอม หอมห้อง ย่างย่างนกจนมัน มันเกรียมเนี่ยจักหน่อย หอมข้าวคั่ว หอมพริกป่นหอมปลาร้า แล้วก็ได้รสเปรี้ยว จากมะม่วงจักหน่อย เค็มนิดๆจากปลาร้าเนาะครับเนาะ เอาละ บ่ซ่าแล้วพี่น้องบัดนี้ ตักเลย ตักเลยครับผมใส่จานแน่ นิด หนึ่งนี่ พี่น้องมาดูพี่น้อง เป็นไดครับ หน้าตา ลาบนกกระทาสูตรผม มื้อนี้สิมาซิมให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเด้ครับ ก็บ่ซิมหรอกว่า ก็สิกินนี่แหละครับ ส่งสีหอม หิวข้าวแล้ว เพี้ยพี่น้องมาเบิ่งผักบัดนี้ มาพี่น้องมา มากินข้าวนำกันบัดนี้ มาพี่น้องมา มาเด้ออืม ใบหูเสือ นะครับ ผักอีเลิศ ยอดกอก เขียบักเขียเขียคืนนะครับเนาะ โอ้ คักพี่น้องคัก ถ้าเบิ่งใกล้ๆนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนะ อืม อืม พริกแห้งครับผมมัก อืม เขียคืนครับ อืม หอมแดง อืม ป้อมลงไป หอม อืม เนี่ยขาดพี่น้อง อย่าลืมนะครับ ลาบนกกระทา สูตรใส่บักม่วง อีกจะค่ำเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม ลูกเสือ ลาบกรอบ หอมแดง เลือด เดี๋ยวเรียก ผักใส่ โอ้สุดยอดพี่น้องเผ็ด เผ็ด ผักพริกอ่าหน่วยพริกแห้ง แซ่บผัก อ่าสมุนไพร พื้นบ้านของเรานะครับเนาะอยู่ในสวนเรานี่แหละ แซ่บ ลาบนกกระทาแซ่บข้าวเหนียวร้อนๆ อย่าลืมได้พี่น้องเด้อ คันมักคันชอบจะกดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผมสิจ๊วดต่อพี่น้อง เดี๋ยวมันเบิด แซ่บหลาย